อบูอัมอัชชัยบานีได้กล่าวว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ แล้วเขาก็ได้ชี้ไปที่บ้านของอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้กล่าวว่าฉันได้ถามศาสนทูตของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงการกระทำที่อัลลอฮ์อัซซะวะญัลรักที่สุดท่านได้กล่าวว่าคือการละหมาดในเวลาของมันและฉันก็ได้ถามต่อว่าและหลังจากนั้นล่ะท่านได้กล่าวว่าจากนั้นก็คือการทำดีต่อพ่อแม่และฉันก็ได้ถามว่าและหลังจากนั้นล่ะท่านได้กล่าวว่าจากนั้นก็คือการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์เขาได้กล่าวว่าท่านได้บอกฉันเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้หากฉันขอให้ท่านบอกมากกว่านี้ท่านก็คงจะบอกเพิ่มอีกหะดีษนี้ซอฮีฮ์คำอธิบายหะดีษนี้ส่งเสริมในการทำการละหมาดในเวลาที่ถูกกำหนดและส่งเสริมให้ทำดีต่อพ่อแม่มันยังแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นของบรรดาซอฮาบะห์เกี่ยวกับการงานที่ดีและความสำคัญของการตอบคำถามตามสภาพและความจำเป็นของผู้ถามเพราะไม่อย่างนั้นท่านก็คงจะตอบว่าคือการศรัทธาในอัลลอฮ์และศาสนทูตของพระองค์การญิฮาดและการทำฮัจญ์ที่สมบูรณ์ตามลำดับดังที่ถูกรายงานในหะดีษอื่นว่าเป็นการงานที่รักที่สุดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากหนังสืออะดาบุลมุฟรอดของสำนักพิมพ์ดะวะห์คอนเนอร์